สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวภูไทก็พามากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้า บรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะ บรรยากาศฝนตกพรำๆ เช้าถึงเที่ยงถึงแลงเนาะค่ะ ช่วงฤดูพายุเนาะจ้า พายุเข้าช่วงนี้กะรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะ มาซดฮ้อนๆ นำกันเลยจ้ะ ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ นะคะ มื้อนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวเนาะค่ะ หมี่ขาวหมูตุ๋นจ้า หมี่ขาวหมูเปื่อยนะคะ หมูตุ๋นหมูเปื่อยนะจ้า มาทักทายส่งกำลังใจให้กันเนาะค่ะ ช่วงนี้อยู่ทางใดเป็นแบบใดแหน่เนาะค่ะ จังหวัดสกลนครฝนตกละเด้อค่ะ ฝนตกชุกทุกมื้อเลยนะจ้า ตกแล้วกะอากาศฮ้อนๆ เนาะค่ะ อบอ้าว ฝนตกแล้วกะ ทางใดเป็นแนวใดแหน่เนาะค่ะ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลางเป็นแบบใดเนาะ
ไปรีเซ็ตระบบตัวเองมาแล้ว ไม่ค่อยสนใจโลกภายนอกเท่าไหร่ แค่ตัวเองก็จะไม่รอดแล้ว
ช่วงนี้กะมะม่วงกะหลายเนาะค่ะ เฮ็ดกวนมะม่วง ฝนกะตกห่ำเนาะจ้า บ่มีแดดเลยนะคะ
ก็เสียงดังกว่าเพื่อนบ้าน
ปัญญาอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีการว่าย้าย
นะเจอยิ่งนะ เป็นประธานปุ๊บนะเจอยิ่ง
อย่างนี้ อย่างนี้คักโมมาบอก มา
รู้เลยว่ามาจาก
บ่ได้อาย ตอบยังคำตอบคือตอบ
ไปลาวเลยบอก
ไม่อยู่บ่เอาผู้โตมา ตอนนี้เอาแต่